โอ้เป็นสนิมผมครับโอ้ต้องขัดก่อน ปลายท่อครับเป็นสนิม ปลายท่อเป็นสนิมต้องขัดครับ ปลายท่อนี่ก็เป็นสนิม ต้องขัดซะก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอกับ Loongder Rider อีกแล้วครับมื้อนี้จะพามา ซ่อมรถอายุ20กว่าปีครับ เป็น Isuzu Rodeo ครับ เครื่อง2008สายยางน้ำหัวครับ ก็เลยพยุง ให้มาถึงบ้าน ค่อยๆครับให้มาถึงบ้านครับ มาถึงบ้านแล้วก็เลยมาเช็คครับ ปรากฏว่า มีน้ำออกจากสายยางครับ มาลองเติมน้ำเบิ่ง ปรากฏว่าน้ำไหลฟูดฟูดฟูดออก ก็เลยสิมา เช็คเบิ่งครับบัดว่าเป็นกับสายยางตัวไหน สายยางตัวนี้ครับแตก สายยางตัวนี้ครับแตกนี่ สายยางเส้นนี้แตก ข้างหน้า พอเฮ็ดเองได้เช็คเบิ่งแล้วสายน้ำ ของรุ่นนี้มันมีบ่กี่เส้นครับ มีเส้นนี้ มีเส้นนี้ครับ เส้นนี้เส้น ไอน้ำมันเครื่องครับนี่ครับเส้นนี้ พอดีเส้นนี้เปลี่ยนไปแล้ว เส้นนี้เปลี่ยนแล้ว พวกนี้เปลี่ยนแล้วครับพวกนี้เปลี่ยนแล้วว่าแต่เส้นข้างใน เมื่อกี้ มันบ่เปลี่ยน ก็เลยว่าน่าจะเป็นสาเหตุมาจากเส้นนั้นครับ เดี๋ยวจะจัดการถอดออกมาเบิ่งครับ ออกแล้วครับเส้นนี้ทางนี้ออกแล้วทางนี้ออกแล้ว ไหว ครับ แตกครับแตก ครับแตก รถอายุ20 ปี โอ้กรอบเลย นี่บ่แตก นี่ครับกรอบ คงจะเป็นสนิมกินครับสนิมน้ำ สนิมเครื่องครับ นี่ครับกรอบกรอบไปเลยครับ นะกรอบไปเลย จะบ่ให้แตกได้จังไดเนาะครับเนาะ กรอบแห้ง คุณครับ น้ำหยดปิ้งปิ้งปิ้ง ต้องซื้อสายยางตัวนี้ไปซื้ออยู่ศูนย์ครับหรือไปซื้ออยู่ร้านอะไร โอ้แตกครับแตก ต้องไปซื้ออยู่ศูนย์ครับคันศูนย์บ่มีก็สิไป ตามร้านอะไรยนต์นะครับ พร้อมซื้อ น้ำยาหม้อน้ำมานำครับ มาแล้วครับพี่น้องน้ำยา ของศูนย์ สายยาง น้ำยาของศูนย์ครับ ถัง5 ลิตร สายยางนี่ถือของเก่าไปเทียบเลยครับนี่ น้ำยานี่600 บาท เส้นนี่100ครับ เส้นละ100ที่นี่ผมไม่ซื้ออะไรประจำผมจะได้ส่วนลด 10% ครับรายการ ครับรายการ พอเสร็จละ100ลด 10% เหลือ90 บาท น้ำยาหล่อเย็น สูตรมิก5 ลิตร600 บาทลด 10% ก็เหลือ540ครับ เบ็ดเสร็จรวมแวตแล้วครับ674 บาท เอาเฮ็ดเองครับ เฮ็ดเองครับ ลุยบาทนี้ ทำงานยามเช้า โอ้เป็นสนิมผมครับโอ้ต้องคัดก่อน ปลายทอครับเป็นสนิม ปลายทอเป็นสนิมต้องคัดครับ ปลายทอนี่ก็เป็นสนิม ต้องคัดซะก่อน ต้องขูดสนิมออกครับ ขูดสนิมออกก่อน ท่อปลายท่อเป็นสนิมครับ เดี๋ยวขาด สายรัดใส่เรียบร้อย ฝั่งนี้ เดี๋ยวฟังพูดครับบัด ฝั่งนี้จะใส่ยากจักหน่อยครับ มันอยู่เลือกหูมันหน่อย เห็นไหมสายยาง ใส่สายรัดก่อนครับ ใส่สายรัดแล้วก็ ฉีด หูแคบครับ หูแคบแห้ง ตรงนี้แคบสายรัดจะยากจักหน่อยครับ ต้องเอาให้แน่นครับข้าสันเลี้ยวหัวอีก สายรัดเนี่ย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางนี้ก็แล้ว ทางนี้ก็แล้ว เก็บของเติมน้ำครับบัด เติมน้ำเติมน้ำ สตาร์ทเครื่องไล่น้ำครับ ไล่อากาศครับ 2,500 รอบจัก5 นาที ปิดฝาได้ครับ โอเคครับ เข็มความร้อนบ่ขึ้นเลย โอเคครับเข็มความร้อนบ่ขึ้น ไปรอบ 2,500 รอบเนี่ย วาล์วน้ำจะเปิดครับ ตอนนี้สูบทั้ง4สูบจะระบายแล้ว ความร้อนเริ่มขึ้นแล้วครับ โอเค เบิ่งครับยศบ่ โอเคบ่มียศ สิละครับซ่อมรถเก่า รถเก่ารถ20 กว่าปีครับ ตัวได้ซ่อมเองได้ก็ต้องซ่อมครับ บางที่เข้าศูนย์เนี่ย อะไรมันถึกๆมาแต่ค่าแรงแพงครับ นี่แหละครับรถ20 กว่าปี สำหรับคลิป ซ่อมรถเอง น้ำระบายความร้อนเปลี่ยนเองก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสมาชิกขอบคุณ FC ของ Loongder Rider เด้อครับ ที่ให้กำลังใจตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับ รถเก่าครับรถเก่า เครื่องเก่า ค่าหน้าเขาศูนย์เนี่ยค่าแรงแพงอะไรถูกครับเฮ็ดเองดีกว่าครับ พอกระจอกกระแจกไป